เอออีกตัวนึงผมมี Polk Audio อีกตัวหนึ่ง Polk Audio
อ๋อเนี่ย
รุ่นรุ่น เอ็ม ห้า เจ อาร์ เดี๋ยวจะเปิดดูหน้า
Fox Audio นะครับ
อ่ะ
เอ็ม ห้า
ดอกคู่นะฮะ
ดอกคู่นะครับ
หกนิ้วคู่เลยนะฮะ
โอ้โห นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรเปิดให้ดูข้างหลังหน่อย
อันนี้คือด้านหลังใช่ไหม
จะติดเข้ามา
จะมืดนิดนึงนะครับ
นี่ Polk Audio
เออ อันนี้ก็เนี่ย
นะ
อันนี้ก็เรียกว่าจัดมาอีกเซตหนึ่งนะเนี่ย
เอา ข้างหน้าต่อ <laughs> มีอีกหนึ่ง
เออ ข้างหน้าอีกชุดหนึ่งนะ เดี๋ยวไปดู
นี่ของวิกเตอร์นะฮะ
ตรงไหน อ๋ออันนี้ของ
นี่มาพร้อมขาตั้งเลย
อันนี้พร้อมขาตั้งนะ เป็นวิกเตอร์นะครับ
แอล เอส สามร้อยนะ
มีขาตั้งเป็น อ่า ครบเซตเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โอ้เฮียจัดมาเยอะเลยนะ อันนี้เรียกว่า อันนี้คืออะไรเฮีย
อันนี้ของ เจ บี แอล เอ แปดสองศูนย์ ดอกแปด ดอกแปดนิ้ว
เจ บี แอล นะครับ เอ แปดสองศูนย์ อันนี้เป็นของ
ออนเกียว
ออนเกียวนะครับ
กับ ดี ห้าศูนย์สอง เอ นะฮะ ตัวนี้เป็นโครงหล่อหมดเลยนะ โอ้โหตัวนี้ให้เสียงเบสอิ่มเลย
อ๋อ อันนี้โครงหล่อนะท่านผู้ชม
ทั้งหมดเลยเป็นโครงหล่อหมดเลย ลองใส่สเปคดูนะฮะ
อืม
มันมีข้อมูลอยู่นะ
นี่นะครับ
มองยากนิดนึง
กล้องไม่ค่อยซูมเลยเนี่ย นี่นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมดู อ่า สเปคนะครับ สนใจยังไงก็สอบถามกับเฮียนะครับ
ตัวนี้ตอนนี้เอาเข้ามามาดูไอ้ tower
ไหนเขา <laughs> นี่ โหอันนี้
เอฟ เอ็กซ์สองร้อย
ของยามาฮ่านะครับอันนี้ตัวยาว
ครับ ดอกหกนิ้วนะ อันนี้ดอกหกนิ้ว นะ
อันนี้เป็น
อันนี้เป็น tower
อันนี้ power เนี่ย
เทา tower ฮะที่ตั้งขึ้นมา
power อ๋อ
นี่ครับนี่ครับส่วนคู่นี้เป็นเป็นเตือราว หกนิ้วเหมือนกัน
อ๋ออันนี้เขาเรียก
ดอกเตือราวอะ คู่หลังอะนะฮะ
อ๋อคือลาวนะครับ
นะเอเดร้อย สามร้อยวัตต์เลยนะตัวนี้ <coughs> ดอกหกนิ้วนะ
ครับ
แล้วอันนี้ก็ต้องคู่กับอ่า center มัน
อืม
นะ อันนี้ center
อันนี้ก็น่าจะเป็นชุดอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายภาพมาเงี้ย center โอ้สวยเงี้ย
ครับ
เป็นยามาฮ่านะครับอันนี้นะครับ
ครับ แล้วตอนนี้ชุดนี้ อันนี้ของวิกเตอร์
อันนี้ก็พร้อมขาตั้งเหรอ
ครับ
อันนี้ก็พร้อมขาตั้งนะครับ
อันนี้รุ่นห้าร้อยนะฮะมีมาคร่อมขาตั้งเลย
นะครับก็เรียกว่าครบนะครับวันนี้ก็
อันนี้ข้างหลังเป็นเป็นไฟไวกันนะฮะ
เดี๋ยวข้างหลังให้ดูไวๆนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับอันนี้คือด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายไว้หน่อยไง โอเคครับอันนี้ก็โอเคครับ
อ๋อครับ โอเคก็ไว้เที่ยวหน้าจะจัดอีกชุดหนึ่งมาถึงเร็วนี้
วันนี้ เออ อ๋อครับก็
ผมกำลังจะเข้ามาอีกชุดหนึ่ง
กำลังจะเข้ามาอีกชุดใหม่นะ
ครับ
สนใจยังไงก็ให้ถามกับเฮียนะ
โอเคได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงติดต่อเฮียแล้วก็สอบถามราคาสอบถามสเปคนะ
โอเคได้ครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับเฮียขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมถ่ายครับผมตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็น ของร้านเฮียเขานะครับ ถ้าจะมาดูก็คือมีอยู่สองฝั่งนะครับฝั่งโน้นด้วยนะครับ ลำโพงญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น อ่า Panasonic นะครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็นเป็นด้านหน้านะครับอันนี้เป็นด้านหลังนะ ผมให้ดูสเปคนะครับราคาก็ให้ลูกค้าสอบถามกับเฮียได้นะครับ ผมจะขึ้นเบอร์โทรนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิกเตอร์นะครับสเปคนะครับ อันนี้เป็นของไพโอเนียนะ สวยใช่ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูไปเรื่อยๆนะครับ เป็นไพโอเนียนะครับ อันนี้ก็เป็นของออนเกียวนะออนเกียว นะครับ เดี๋ยวคนคนขายไม่มาอธิบายเลย <laughs> อันนี้วิกเตอร์ วิกเตอร์เป็น ดอกกี่นิ้วเนี่ย
สามนิ้วสามนิ้วครึ่ง
สามนิ้วครึ่งนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสเปคแล้วกันนะครับเฮียบอกให้ถ่ายสเปคด้วย Make in
เทียก เทียก
อ๋ออันนี้เหรอครับอันนี้ยี่ห้ออะไรครับ
เทียกครับเทียก
เซียกนะครับ
ครับผม
แต่อันนี้เป็นของโบ๊ทนะครับ
รถ เอ็น อี ซี
โบ๊ทนี่เยอะเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเดนนอนนะครับตัวนี้เป็นไบวายใช่ไหม เดนนอนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสเปคนิดนึงนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะอันนี้คือด้านหลังนะครับ อันนี้ก็โบ๊ทนะครับโอ้โบ๊ทนี่มาเยอะเลยวันนี้ ท่านใดสนใจโบ๊ทก็ติดต่อนะครับอันนี้ของยามาฮ่าใช่ไหม
ครับผมนี่มา
ยามา ยามาฮ่า
ใบวาย
ไบวายนะครับ
เจ บี แอล Control วันก็มี
ข้างบนนะครับ
ครับผมของใหม่ครับ
ใหม่กิ๊กเลยนี้
มีขาตั้งไม่มีขาแขวนให้ด้วย
อ๋ออันนี้แฟนผนังอ่ะ
ของใหม่ครับ
นี่แฟนผนังใช่ไหม อันนี้ก็เป็นเดนนอนนะครับสามทางนะครับ
สามทางใบวาย
สามทางแล้วก็เป็นใบวายด้วยนะ ฝั่งนี้ก็เป็นอันนี้ของยี่ห้ออะไรครับ
อันนั้น เคฟ
เคฟ
เคฟ โคราชโคราชเจ็ด
อืม
อินเดนมาร์ก
เคฟ โคละเจ็ดนะครับ อันนี้เทนนอยนะ
แทนแทนนอย แทนนอยของยุโรปนะครับ
ส่วนนี้เป็นของ เจ บี แอล นะครับ โอ้ยังสวย
ตัวเด่นก็จะเป็นตัวนี้
โอ้ตัวนี้ใช่ไหม
ครับผม
ตัวนี้เป็น
ตัวนี้ เคฟ
เคฟนะครับโอ้สวยเลย
คิว สามศูนย์ เป็นไววา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายรูปไปหน่อยสวยมากเลยตัวนี้
สวยครับตัวนี้ คิว สามศูนย์ เพราะที่ลงไปตอนนั้นมัน คิว สาม ตัวนี้คิวสามศูนย์ตัวใหญ่
อ๋ออันนี้อ่ะอ๋ออันนี้ คิว สามศูนย์ นะครับ
ถ้าจะบูทสองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์หนึ่งก็มีนะครับ
อ๋อนี่โบทนะ
ครับผมสองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์อันนี้สามศูนย์หนึ่งนะครับ
สามศูนย์หนึ่ง
อันนี้สองศูนย์หนึ่งข้างๆกัน
อันนี้ข้างๆกันนะก็คือ
มีทั้งสองศูนย์หนึ่งและสามศูนย์หนึ่งนะครับ
สองศูนย์หนึ่งกับสามศูนย์หนึ่งนะท่านผู้ชม เป็นของโบ๊ทนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายรูปไปหน่อยโบ๊ท สวย โอเคนะครับ อันนี้ก็สนใจโบ๊ทก็ติดต่อนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของเดนนอนนะครับ โอ้ งานนี้จิ๊บเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูสเปค
ตัวนี้ก็มี ตัวต่อไปเป็นยามาฮ่า
อันนี้เป็นยามาฮ่านะครับ
เอส ห้า คนหากันเยอะครับตัวนี้
นายมีเบอร์เขามันก็ง่ายขึ้นเร็วขึ้น
ตัวนี้คนหาเยอะใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้ขายดีครับตัวนี้คนหาเยอะ
เอ็นเอสห้า เอ็น เอส ห้า นะครับ เดี๋ยว
ตาราง นี่แหละ
อืม โอเค อันนี้เป็นเคนวูดนะครับ ของไพโอเนียนะครับ อันนี้ เดี๋ยวให้ดูสเปคหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นของอะไรครับ
ตัวนี้เป็นของแรมซ่านะครับ เป็นเครื่องเครื่องเสียงกึ่งกลางแจ้ง
โอ
กึ่งกลางแจ้ง้คนก็หากันเยอะครับ ตัวนี้มีหูหิ้วในตัวนะครับ แล้วก็
นี่มีหูหิ้วนะครับ
ใช่ผมหูหิ้วคนหาเขาหาเขาถามมากันเยอะ แล้วก็ตัวตัวนี้ Bose Roomate มีขยายในตัวไปเล่นกับคอมได้
อันนี้เหรอ
ครับผม
อืม
มีขยายในตัวไปใช้คอมใช้ฟังเพลงใช้อะไรได้หมดเลยนะ Bose Roomate แปลงไฟให้เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้หน่อยนะครับ
ตัวนี้คนก็หากันเยอะ อะไรครับตัวไหนครับ ตัวนี้อยู่ห้าพันแปด เนี่ยตัวนี้
นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ
มีคนจอง
ที่อยู่ในร้านของ
มันจะมีแค่รุ่นนี้ แต่ว่าถ้าตัวนี้มีอีกหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจ โอ้ ฮะ ตัวนี้มันอยู่สี่พันห้า สี่พันห้า แต่มันก็เป็นคนจองแต่ถ้าแต่เขายังไม่ได้จองเงินแต่เขาบอกว่าเขาจะมาวันวันสองวันถ้าเฮียสนใจก็
อันนี้ก็เป็น
อ๋อว่าถ้าเขาไม่มาผมก็ขาย
เอ่อออนเกียวลิเวอร์พูลนะครับ
พี่จะเอาตัวใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็มีนะ เจ็ดพันกว่าบาท
เคนวูดนะครับ
ยามาฮ่า
เดนนอนนะครับ
ดอกไม่ดอกเดียวมัน เอ็น เอส สองร้อยเนี่ยถ้า เอ็น เอส สามร้อยดอกคู่
นะครับ อันนี้ก็เป็นบางส่วนนะครับที่อยู่ในร้านของเฮียเขา
เอ็น เอสสองร้อยมันจะเป็นดอกประมาณ แต่มันดอกใหญ่แต่มันทรงนี้แต่ถ้า
คือมีสองส่วนนะครับ
ตัวนี้มัน เอ็น เอส ร้อยห้าสิบ ตัวนี้ผมขายอยู่ชุด ชุดละหมื่นอ่ะ พัน เอส ชุดละหมื่น
อ๋ออันนี้อันนี้มันเป็นชุดชุดเลยเหรอ
เป็นชุดก็มีครับไปดูหนังเลยแบบนี้ชุดชุดได้มีแล้วมีชุดใหญ่ก็มีชุด
อ๋อเป็นชุดอืม
เอ็น เอส สองร้อยก็มีนะครับ
อ๋ออันนี้ชุด
แบบนี้เลยยามาฮ่า สองร้อยนี่เท่าไหร่ เอ็น เอส สองร้อยอยู่ประมาณหมื่นหมื่นห้ากว่าหมื่นหกเนี่ย
ดูหนังนะครับนี่พร้อมเลย
ราคาต่อรองกันได้ แต่ราคาที่เกิดมามีประมาณนี้ ลองเสียงได้เนี่ย
โอเคนะครับ ก็สนใจก็สอบถามตามเบอร์โทรนะครับ แต่ผมขึ้นเบอร์โทรเฮียไว้นะครับ อ่าลำโพงญี่ปุ่น แนวคัดสรรมานะครับ สวยหรู คุณภาพเสียงแน่นอนนะครับร้านนี้